สวัสดีครับ ผมธนชัยนะครับวันนี้มารีวิวเครื่องเสียง นะครับใช้แอมป์จิ๋วนะครับก็เป็นการตีตู้ นะครับตีตู้ขึ้นเองนะครับอันนี้ port ซับวูเฟอร์นะครับ ง่ายๆตอนนี้เสียบปลั๊กไฟแล้ว ก็คือแอมป์จิ๋วตัวเนี้ย ที่ผมสั่งมาใน Lazada นะครับก็สามารถใช้ไฟ 12 โวลต์ได้นะครับแต่วัตต์ก็จะต่ำลง นะครับ 12 โวลต์ได้ ตัวนี้นะครับจะมีแจ็คมาให้นะครับเขาจะมีแจ็คแถมมาให้เลย นะครับ ส่วนตัวนี้ ก็จะมีปลั๊ก แล้วก็มีสายไฟมาให้ นะครับ มาพร้อมเลยมาถึงแล้วก็เสียบใช้ไฟบ้านได้เลย 220 โวลต์นะครับ ติดตั้งเข้าไปแล้วเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาลองมา test เสียงดู นะครับ นะครับที่ตัว เครื่องมาก็จะมีรีโมทมาให้ด้วย นะครับก็จะมีรีโมทมาให้ด้วยมี Equalizer สามารถปรับ Equalizer ได้5ชนิดเสียง นะครับ5แบบเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ที่ผมตัวนี้มันจะมีไฟส่องสว่างมาให้เราต่อไฟส่อง ไฟต่อไฟนะครับไฟส่องสว่าง ของตัวเครื่องแต่ผมไม่ได้ต่อนะครับ เป็นการ save นะครับ save ครับ นะฮะต่อก็ไม้อัดก็ไม้อัด ธรรมดานะครับไม้อัด10 มิลที่ผมต่อตู้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นดอกลำโพง นะครับ ดอกลำโพงเก่าผมเก็บมานะครับก็จะมี40 วัตต์30 วัตต์แล้วก็15 วัตต์ตัวนี้ นะครับไม่มีอะไรมาก ระบบก็จะเป็น มี บลูทูธนะครับ มีระบบบลูทูธ นะฮะเดี๋ยวผมเร่งเสียงดูก่อน นะครับ นะครับมันจะขึ้น BT นะครับ
The Bluetooth device is connected successfully.
โอเคแค่นี้ก็สามารถนั่นได้ละ เดี๋ยวผมใช้เสียงให้ฟังกัน นะครับ ไปดูด้านหลังนะครับ Equalizer ที่เขาให้มาก็จะมี ดูนะเสียงแจ็คนะครับเสียงแจ็ค
แกล้งทิ้ง
ส่วนเบสนะครับดูนะครับเสียงเบส
นอนได้ไหม แกล้งจับมือฉันเอาไว้เหมือนเคย แกล้งบอกว่าเธอรักมากมาย
อ่ะไปดูและฟังดูดอกลำโพงนะครับ
แม้ไม่ให้ความหมายกับฉันเลย จะจำวันคืนที่รักฉันสดใส โปรดลืมจงลืมเขาไปเสียก่อน อย่ารีบบอกลาอย่าจากฉันไปก่อนจะให้ฉันทำตัวเช่นไร หากว่าใจยังทำไม่ไหว แม้ น้ำตาจะรินละไหล
ดอก
และ
นะครับ
หัวใจ จะลึกสักเพียงเท่าใดและแม้ ฉันไม่อาจหยุดเธอไว้ แต่ก่อนจะจากไป ช่วยต้องบอกรักฉันหน่อย
ถ้าถ่ายด้านข้างจะเห็นได้ชัดนะครับ ซับออกเต็มครับ
แกล้งพูดเพียงแต่คำหวานหวานอย่างที่ฉันต้องการอย่างที่ฉันนั้นเคยมี แกล้งจ้องมองที่ตาคู่นี้ช่วยแกล้งบอกฉันทีจะไม่แกล้ง
ถ้าสนใจก็ ทักถามพูดคุยได้นะครับ จะให้ตีตู้ให้ ให้ซื้อดอกให้ หรือว่ามีดอกเก่าอยู่จะให้เอามาตีตู้ให้หรืออย่างเงี้ยได้หมดนะครับ ก็คือ ส่วนแอมจะให้สั่งให้หรือว่าสั่งมาให้อะไรเงี้ยคือได้หมด สนใจแบบไหนก็ทักถามนะครับทาง Messenger หรือว่าสายตรงนะครับ 0635424263 ครับ สวัสดีครับ
จะรินละไหล